สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับคุณ Kru Yui ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี 10 ปีสปช.สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 2
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสระอัวลดรูปกันค่ะ ในบทเรียนก่อนหน้านี้ นักเรียนได้ฝึกอ่านแจกรูปสระอัวกันไปแล้ว เราจะมาดูกันต่อค่ะว่าสระอัว ลดรูปหายไปไหนค่ะ สระอัวเมื่อมีตัวสะกด ไม้หันอากาศจะลดรูปหายไป คงเหลือเพียงวอแหวนค่ะ เรามาดูตัวอย่างสระอัวเมื่อมีตัวสะกดกันค่ะ สระอัวเมื่อมีแม่กงเป็นตัวสะกด ดอ อัว งอ ดวง หอ อัว งอ หวง งอ อัว งอ งวง สระอัวเมื่อมีแม่กนเป็นตัวสะกด อ อัว นอ อวน สอ อัว นอ สวน ชอ อัว นอ ชวน สระอัวเมื่อมีแม่กมเป็นตัวสะกด บอ อัว มอ บวม สอ อัว มอ สวม นอ อัว มอ นวม สระอัวเมื่อมีแม่เกยเป็นตัวสะกด อ อัว ยอ อวย สอ อัว ยอ สวย รอ อัว ยอ รวย สระอัวเมื่อมีแม่กกเป็นตัวสะกด บอ อัว กอ บวก พอ อัว กอ พวก ลอ อัว กอ ลวก สระอัวเมื่อมีแม่กดเป็นตัวสะกด ปอ อัว ดอ ปวด ขอ อัว ดอ ขวด นอ อัว ดอ นวด สระอัว เมื่อมีแม่กบเป็นตัวสะกด บอ อัว บอ บวบ ขอ อัว บอ ขวบ คอ อัว บอ ควบ นักเรียนลองฝึกอ่านคำดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ช่วย สะกดว่า ชอ อัว ยอ ช่วย ไม้เอก ช่วย 2. กลัว สะกดว่า กอ ลอ อัว กลัว 3. หลวง สะกดว่า หอ ลอ อัว งอ หลวง 4. กล้วย สะกดว่า กอ ลอ อัว ยอ กลวย ไม้โท กล้วย จบลงไปแล้วนะคะ นักเรียนสามารถฝึกอ่านคำย้อนหลังได้ตลอดเลยค่ะ และเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ที่เราได้เรียนกันไปในวันนี้ คุณครูขอมอบหมายงานให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดทักษะภาษา
หน้าที่ 83
และทำใบงานออนไลน์ค่ะ พบกันใหม่ในบทเรียนหน้า วันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ